หึ
อ่ะสวัสดีค่ะท่านประธานสดใสรุ่งโพธิ์ทองนะคะเอาไม่ใช่นะ <laughs> ท่านประธาน อันนี้เป็นท่านประธานสาขาเราด้วยนะคณะเราไอสาขา รุ่นของเราด้วย
สาขาอะไร มันไม่ใช่สาขา
อ่ะ
มันเป็นอ่าหลักสูตร
โอเค
ประธานหลักสูตร
หลักสูตรนันดีกรีนะคะ
เป็นนักวิจัยและพัฒนาอาหารเชิงนวัตกรรมนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอการทำข้าวพองแบบไร้น้ำมัน
โอเค นี
อ่า
เพื่อสุขภาพด้วยนะ
เพื่อสุขภาพเราจะมีการผสมธัญพืชเพื่อ texture และก็รสชาติอาหารที่มัน อร่อยมากขึ้น แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้น
โอเค
ข้าวชนิดแรกที่เราจะนำเสนอครับ
แตนแตนแตน อันนี้คือข้าวเลยคะ
ข้าวพองข้าวพองที่ทำจากข้าวเหนียวดำครับ เป็นข้าวเหนียวดำสายพันธุ์อาชิตะอาชิตะเป็นเป็น
อืม เอาเอาอะไรกวาดขึ้นดูให้หน่อยนะเออ
อาชิตะที่เป็น ที่ออกเสียงมาจากภาษาบาลีนะครับ
อ๋อชิตา
อสิตะออ่าง
ชิตาบาลีแปลว่าอะไร
ออ่างสอเสือ สระอีต่อเต่าสระแปลว่าความดำความมืดสนิท
อ๋อ รสชาติเป็นไงคะ
ลองชิมหนึ่ง รสชาตินุ่ม มันเป็นข้าวที่สุกแล้วมันเป็นข้าวที่สุกแล้ว มันเป็นข้าวที่สุกแล้ว
นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวลองชิมดูนะ ข้าวพันธุ์อาชิตะ หุยหอมกรอบ
มันเป็นข้าวที่สุก
มันออกพองๆอ่ะเหมือนข้าวพอง
ก็ทำเป็นข้าวพอง
อืมอร่อย
สำหรับสายพันธุ์ต่อไป
อ่ะสายพันธุ์ต่อไปนะคะ
สำหรับสายพันธุ์ต่อไปที่จะนำเสนอก็คือนี่เลยข้าว ข้าวหางหอมมะลิ
ข้าวหางหอมมะลิ
ครับเรานำข้าวหางมาต่อยอดอีกระดับหนึ่งเป็น ข้าวพอง
อืม
ก็คือ
นี่นะข้าวหางหอมมะลิ เฮ้ยอร่อยรู้สึกว่าแน่น แน่นกว่าข้าวอาชิตะ
อาชิตะมันจะนุ่มอันนี้มันจะแน่น
เออ อันนี้จะรู้สึกแน่นกรุบกรอบเอออันนี้เราก็ชอบเหมือนกัน
ค่าให้กับข้าว
ข้าวหางหอมมะลิแดง แน่นอีกแบบหนึ่งก็อร่อย อร่อย
ข้าวข้าวพองที่ไม่มีน้ำมัน
อืม
เป็นข้าวพองที่ไร้น้ำมัน
ไร้น้ำมันหมดเลยนะคั่วคั่วกับกระทะอย่างเดียว
ไปทำคั่วกับกระทะอย่างเดียวครับคั่วมือ
คั่วมือกับกระทะอย่างเดียวอ่ะอันสุดท้าย
ส่วนต้นสุดท้ายนะครับเป็น ข้าวหาง ไรซ์เบอร์รี่
ข้าวหางไรซ์เบอร์รี่ข้าวหางไรซ์เบอร์รี่
เพราะว่า ที่มันอาจจะไม่สวยเพราะว่าเราใช้ใช้ไอใช้คั่วเตาถ่าน
ก็โอเค
เราใช้คั่วเตาถ่านแล้วมัน
คล้ายๆกันรสชาติกรุบกรอบอร่อยเหมือนกันแต่ถ้าเราชอบที่สุดเราชอบไปตัวนี้นี้นะ
โปรเจกต์ของพวกเราคือ เราจะนำข้าวทุกชนิดมาผสมกัน
อ๋อโปรเจกต์คือนำทั้งสี่ชนิดนี้มาผสมกัน
แต่ตัวนี้เราทำได้น้อยเพราะว่า
เพราะอะไร
การการทำให้มันเหมาะสมในการพองตัวมันทำได้ยากกว่าสายพันธุ์อื่น
อืม
เพราะมันเป็นข้าวกล้องทั่วไปมันไม่ใช่ข้าวกล้องหาง ส่วนผสมส่วนผสมอื่นๆนะครับ ส่วนผสมอื่นแนะนำทางนี้
เดี๋ยวนะท่านประธานทวนใหม่อีกนิดนึงลืมละขี้ลืม อันนี้ข้าวอาชิตะอะไรนะ
อะสิ
ข้าวอะไรนะคะ
อะสิตะออ่างสอเสือสระอีต่อเต่าสระอะ
เออ
อะสิตะที่เป็นภาษาบาลีเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาจากอาจารย์ตุลา
เป็นพัน อืม ชื่อ ชื่ออะไรนะ พันธุ์ผ้ากล้อง
ข้าวกล้องอะสิตะ
ข้าวกล้องอาชิตะ
เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ่ะ
ครับ
อันนี้
ตอนนี้มะลิหนึ่งศูนย์ห้า
มะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ครับเป็น
เป็นกล้องมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
เป็นข้าวข้าวหางมะลิหนึ่ง
เออข้าวหางมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวหางกล้องมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ข้าวหางกล้องเออข้าวหางข้าวหนึ่งห้า
อันนี้
อันนี้ข้าวหางมะลิแดง
ข้าวหางมะลิแดง
ครับ อันนี้เป็นข้าวหางไรซ์เบอร์รี่
ข้าวหางไรซ์เบอร์รี่
จากข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่มันเป็นข้าวหางไรซ์เบอร์รี่
โอเค
ซึ่งคุณค่าทางอาหารมันจะสูงขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันมันเป็นข้าวหางมันทำกระบวนการงอกขึ้นมาเร็วนะมันมันมีสารกาบ้า
ค่ะทานกาบ้าเป็นหลักเนี่ย
เป็นหลัก เราเน้นกาบ้าเราเน้นคุณประโยชน์ทางอาหารเพิ่มมูลค่าให้ข้าวนะครับ
คุณประโยชน์ โอเค
ต่อไปเป็นส่วนผสม เนี่ยลำลำ
ยังไงคะท่านประธาน
ลำลำดับต่อไปเราจะจะเราจะเสนออ่า ลำดับต่อไปเราจะน้องๆเอาขึ้นมาบังอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร น้องพลอย น้องแพรว น้องแพรวอบอะไร
อบส่วนผสมของข้าวพองครับ
อ๋อ นี่นะคะ
ตัวนี้เป็นอะไร
เป็นลูกเกดใช่ไหม
ไม่ไม่ตัวนี้มันคืออะไร
ขออนุญาตเด้อ
ลูกเกดไหม
ลูกเกด
ลูกเกดแล้วตัวนั้นเป็น
อืมร้อน
ไม่ไม่เอาเอาเอาขึ้นเอาขึ้นมาเมื่อเมื่อกี้นี่
ลูกเกด โอ้ยอร่อยอ่ะหวาน
เมื่อกี้เอาเอาไม่ไม่เอาเอาขึ้นมาถ่าย
อ๋อ เอาจากสีนี้เหรอ
อ๋อ ไม่มันคนละสี
อ๋อ ขออนุญาตเด้อ อยากชิม <laughs> เฮ้ย
แล้วแล้วอันดับต่อไปก็คือสตรอเบอรี่อบ
อร่อย สตรอเบอรี่อบแห้ง
แล้วก็อัลมอนด์
อัลมอนด์
แล้วก็เมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวัน
อืมเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันผสมกันเลย
ครับแล้วก็เป็น
มันเป็นมะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่คือสิ่งที่พวกเราจะนำไปผสมกับข้าวพอง
ผสมนี่ผสมแบบเป็นเม็ดๆนี้เลยเหรอหรือว่าต้องป่นต้องปั่น
อ๋ออันนี้ต้องย่อยต้องต้องต้องย่อยมันลงเป็นชิ้นเล็กกว่านี้
อ๋อต้องทำให้ชิ้นเล็กกว่านี้
ตัวนี้ตัวนี้ใส่เลย ตัวนี้ใส่เลยตัวนี้ย่อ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 ย
อ๋อมีย่อยอยู่หนึ่งสองสามแล้วก็
สี่
สี่ทำไมตัวนี้ถึงไม่ย่อยอ่ะ
อ่า ให้มันคงรูปเป็นเม็ดขนาดพอดีคำพอดีกินแล้วแต่ตัวนี้น่ะถ้าเราไม่ย่อยมันจะเป็นการ
อ๋อ
เอ่อ ดูเหมือนว่าบางทีมันอาจจะสิ้นเปลืองเนาะบางทีมันอาจจะ
เออใช่มันเพิ่มไอ้นี่ไปมันต้องใช้ปริมาณเยอะแล้วก็มูลค่าสูงต้นทุนสูง
มันเพิ่ม ใช่ ใช่ต้นทุนมันจะสูงขึ้นมันทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงยาก
อืมต้นทุนสูง อันนี้เดี๋ยว
ครับ
ผม
ก็อย่าไปกินเลยมาก
<laughs> ขออภัยนะคะ ชิมเล่นนะคะ อ่ะแล้วพวกน้ำเคลือบมีไหมน้ำเคลือบจะทำไหม
ไม่ทำครับ น้ำเคลือบไม่ทำ
ทำแค่นั้นเหรอ
เอาทุกอย่างมาผสมกันแล้วปรุงรส
อ๋อเดี๋ยวเราคอยดูนะ
เราจะไม่ขึ้นรูป เราจะไม่ขึ้นรูปเพื่อลดระยะเวลาในการผลิตลดต้นทุนการผลิต
อืม อ๋อ
ทำให้ลูกค้าได้กินข้าวที่มัน ได้กินข้าวได้กินของทานเล่นที่มันมีมูลค่าเออที่มันมีคุณค่าทางอาหารที่มันสูงขึ้น แล้วก็
อืม
มันเป็นต้นทุนที่มันเข้าถึงได้ง่าย
โอเค
ราคามันไม่สูง ถ้าเกิดว่าเราไปใช้กระบวนการผลิตที่มัน
อืม
เยอะเกินไปมันยาวนานเกินไปมันทำให้ต้นทุนการผลิตสูง เมื่อต้นทุนการผลิตสูงแล้วราคามันก็จะอัพตามไป มันทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้ยากขึ้น
อืม
อ่าถ้าเราทำแค่กระบวนการนี้และทำเป็นในระบบอุตสาหกรรม มันจะ ลดต้นทุนลงและก็ลดระยะเวลาลง
อืม
เมื่อเราทำระยะสั้นด้วยปริมาณที่มันเยอะได้ ต้นทุนมันก็จะต่ำลง ผู้บริโภคก็จะได้บริโภคที่ราคามันสมเหตุสมผล มันไม่แพงเกินไป
เยี่ยม โอเคค่ะเดี๋ยวเราคอยเอ่อเดี๋ยวเรารอดูนะคะทางกลุ่มของท่านประธานทำการผสม ข้าวกับ
ผสมผสม
ธัญพืชต่างๆนะเดี๋ยวเราดูค่ะต่อไปอ่าเดี๋ยวค่อยรอติดตามนะคะโอเค
ผสมข้าวนะครับไม่ได้ผสมพันธุ์ ผสมข้าวนะครับไม่ได้ผสมพันธุ์
<laughs> โอเคค่ะ อ่ะต่อมานะคะเรามาดูกลุ่มของเรานะคะ กลุ่มของเรานี่คือน้ำหนักมากขึ้นตอนนี้อยู่ กระบวนการหรือขั้นตอนไหนบ้างคะ
ตอนนี้ล่ะคะ ตอนนี้คือขั้นตอนจะแพ็คลงกล่องแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือนวดแป้ง นวดแป้งเสร็จจะตัด
ตอนนี้จะทำการตัด
วันนี้ ใช่
ก็อย่างที่อย่างที่ได้คุยกันใช่ไหมว่าเรามี เรามีเครื่องมือในการตัดเส้นให้มันได้ขนาดเท่ากันไหมคะได้มาตรฐานเหมือนกันไหมหรือว่าตอนนี้เป็นแบบแมนนวลไปก่อน
ยังเป็นแบบแมนนวลไปก่อน
เออเป็นนวลไปก่อนนะคะเพราะว่า <laughs> ในช่วงทดลองนะคะ ช่วงทดลองนะคะโอเคเราจะทำการตัดขนาดไหนคะหนึ่งเซนเหมือนครั้งที่แล้วไหมอันนี้คือ ทำไมเราถึงตัดส่วนนี้ออกเพราะไม่สวย
มันมันไม่สวย
อ๋อเราจะทำการ
ความหนาแป้งได้หรือยังเอ่ยได้แล้วแหละเนาะ
เอ่อ ความหนาอะไรได้เลย นี่เราจะเห็นเลยอะค่ะว่าเนื้อเห็ด เยอะกว่าครั้งแรกเนาะ
ใช่
ใช้ใช้เห็ดเท่าไหร่คะกี่กรัม
ค่ะ อันนี้เห็ดสามร้อยกรัม
เห็ดสามร้อยกรัมต่อแป้ง
ต่อแป้งอ่าสองร้อย
ต่อแป้งสองร้อย เป็นเห็ดตัวนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เป็นเห็ดนางฟ้าอย่างเดียวเลย
เห็ดนางฟ้าอย่างเดียว
ตอนนี้สูตรนี้ก็คือจะเป็นเห็ดนางฟ้าอย่างเดียว
และนี่คือต้องมีโชยุด้วยเพราะว่าเราทำอุด้งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะมีน้ำซ
โอุ้ยเรากล่องพี่มีอยู่กล่อง
ป ฮะ
โอเคเดี๋ยวรอท่านประธานนะคะทำการตัด แป้งกับเห็ดให้ได้ขนาดที่ต้องการ
ใช่
ให้สวยงามนะ
ใช่ค่ะ
ให้สวยงามเหมือนท่านประธานกำลังทำส่วนทางฝั่งนี้เราอบอ๋อน้องอบ ธัญพืชต่างๆให้กับกลุ่มของท่านประธานสดใสอยู่นะคะ น้องๆน่ารักมากท่าทางแก๊งนี้น่าจะเกียรตินิยมไม่ไม่น้อยกว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เพราะว่ามีส่วนร่วมกับกระบวนการทุกขั้นตอนค่ะแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยอาจารย์ด้วย กับเวลาน้องจบออกไปก็จะเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการเกษตรนะคะ smart smart business farmer สมัยใหม่ เพราะน้องมีความเชี่ยวชาญช่ำชองเก่งมากเลยทุกท่านเลย อันนี้ท่านประธานเอ้ยไม่ใช่ท่านประธานท่านพัฒนาการอำเภอกำลังทำอะไรอยู่คะหมาน้อย <laughs> กำลังคั่วหมาน้อยอยู่เหรอคะ
กำลังผสมระหว่างผักหวานกับผักปัง เพื่อสร้างเจลาตินให้กับอ่า
อ๋อ
หวานแผ่นเราเห็นไหมคะ มันเป็นชิ้นเล็กๆที่มันยังไม่ ละเอียดพอ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเครื่องปั่น ไม่ละเอียดพอ ค่ะเราก็เอาออกนิดนึง
ท่านประธานฟังอะไรอยู่คะ
ฟังคลิปหนูไงคะ
อ๋อเปิดอยู่เหรอ
ก็เปิดอยู่ไงคะตั้งสามสิบเอ็ดนาที
อ๋อเหรอ
ฉันนึกว่า
<laughs> เปิดเลยนะคะเปิดเลยค่ะ
นึกว่าแบบสั้น
เปิดเลยค่ะ และนวดไปต้องนวดให้ได้เท่าไหร่คะนานแค่ไหนเราถึงจะพึงพอใจว่าโอเคหรือว่าไปเรื่อยๆเอาจะตึงมือ
ๆเอาจนมันตึงมือค่ะ
<laughs> โอ้ยโทษ ตรงนี้นะคะพี่ติ๊กทำกลุ่มหวายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะลอง เอ่อเอาไปอบ
อ
ออกืดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
ม
มันแห้งแล้วนะคะก็จะทำเป็น snack ได้ไหมลองมาทอดกรอบดู
อ๋อ
ค่ะทดลองหลายอย่าง
หั่นทดลองก่อนนะคะหั่นหวายนะคะให้เป็นแผ่นบางๆก่อนเพื่อจะไปอบแล้วก็ลองดูว่าน้องจะได้ความชื้นหรือความแห้งตามที่ได้มาตรฐานไหมเพื่อจะได้ทำเป็น snack snack หวายว้าวเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะไม่เคยได้ยินไม่เคยกินมาก่อนนะคะเราจะลองดูนะคะสำหรับกลุ่มนี้การทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ โอเคเราต้องแช่น้ำอะไรคะเนี่ย
แบบเนียนสนิท
น้ำเกลือค่ะ
น้ำเกลืออย่างเดียวเพื่อไม่ให้น้องดำใช่ไหมคะ
ใส่ตะแกรงชั้นๆให้ความร้อนมัน
จ้า
โอเคนะคะเดี๋ยวลองดู ต่อมานี่ไงที่ทำการซีลแล้ว แกงหวายโดยท่านอาจารย์แนนนะคะ <laughs> นี่หลังจากที่เอ่อท่านรองนะคะได้ทำการโรยเราก็จะได้แผ่นเอ่อเส้นอุด้งของเรานะคะมีขนาดที่สวยงามนะคะจะทำการตัดต่อไป
ทางนี้ไหม อืมทางนี้แหละเอาเส้นยาวนี่แหละจะได้สวย เหรอ สั้นมันก็ไม่สวยดิ
นี่นะให้ได้ขนาด
อืม ไอ้นี่เราหัว ด้วยกัน
นี้ได้แล้วหนึ่งเส้นเราต้องทำการแผ่นะคะ เพราะว่าถ้าเอากองรวมกันในจานเดียวจะทำให้น้องติดกัน
อันนี้น้องจะเอาไปนี่ใช่ไหมเอา
ใช่น้องจะเอาไปอบ
อ๋อน้องจะทำไมถึงเอาไปอบก่อนนะคะ ไม่ต้มเลยเพราะอะไร ให้มันเป็นแบบเส้นแบบนี้เหรอ
ถ้าต้มเลยมันมันมันจะเปียกเปียก อันนี้เอาอบแห้งแล้วก็เราลองเอามาต้มหลังจาก
หรอ อ๋อ ลองทำเหมือนเส้นมาม่าใช่ไหม
ใช่
โอ้ ทดลองหลายๆอย่างเนาะ
จะมีจะมีแบบเส้นสดนะคะ แล้วก็จะมีแบบอบแห้ง เพราะว่าเราจะได้เอามาบรรจุในถ้วยร้อนนะคะ
อ๋อ
เพื่อที่จะมันไม่ให้มันขึ้นราเนาะ
อ๋อ
เป็นการถนอมเส้น
อ๋อ โอเคนะคะ
อันนี้ก็ไปยืมที่กรมไออะไรนะ ไอคณะอุดมา
คณะคณะไหน
ค่ะก่อนนะคะแป๊บนึง
นี่นะคะ เรียงไปเรื่อยๆ น่าจะประมาณเท่าไหร่ สองเซนติเมตรได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะหนึ่งถึงสองเซนค่ะ
หนึ่งถึงสองเซนนะ
ใช่ มันมันจะเป็นความเส้นมันจะสวยพอดี
ความ อืม มันจะสวยพอดี ความหนาล่ะ เรากะเอาใช่ไหมเนี่ย
ความหนาก็อยากให้ได้เป็นหนึ่งถึงสองค่ะ
หนึ่งถึงสองเหมือนกันนะ
ใช่ แต่อันเนี้ยนะก็คือหนูกะ
เออกะด้วยสายตาก่อนนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเป็นการทดลอง แต่หน้าตาดีมากเลยค่ะ แล้วก็เส้นแบบ อื้อหืออุดมไปด้วยคุณค่าของเห็ด
ใช
ทั้งนั้นเลย
่
โอเคค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น เอ่อ วันครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนะคะ ที่เรามาทดลองแบบนี้ เราจะทดลองไปเรื่อยๆหลายรูปแบบ จนกว่าจะได้ผลผลิตผลิตภัณฑ์ที่น่าพึงพอใจนะคะ เพราะเราเราต้องทำการสรุปผลด้วยว่าเป็นยังไง แล้วก็ให้ลูกค้าหรือว่าให้เพื่อนๆนะช่วยชิม แล้วก็เอามาสรุปผลข้อมูลนะคะ ว่ามีคนชอบแบบนี้กี่คน ไม่ชอบแบบนี้กี่คนต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้าง ก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเป็นสินค้าและนำไปขายหรือนำจำหน่ายได้จริงๆนะคะ โอเค
มันจะหนาไปไหม
นี่
ฉันหวั่นใจเหลือเกิน
ได้หัวใจนี่มาแล้วนะคะสแน็คอบกรอบ
ไม่ไม่ เอาไปหนึ่งถาดไปเลย มันจะได้ไม่เสียเวลาอบไป หญิงช่วยเสนอข้อคิดเห็นหน่อยสิ ว่าทำยังไงให้แผ่นมันบาง
เอาก็ไอตัวนั่นเดที่เจ้าเอามาเกี่ยนะก็เห็นเกี่ยไม่ใช่หรอไอ
ตัวไหน เกลียงเหรอบอโอ้ไปไหน
เออเกลียงน่ะ เกลียงเห็นเกลี่ยกันไม่ใช่หรอ
ตัวสีแดงๆ อันที่เอียงปากนะ
เออเห็นเกลี่ยเกลียงกันเนี่ยเห็นท่านคุณกุ๊กไก่เกลี่ยอยู่อ่ะ
อืม วันอาทิตย์มาไหม
ท่านท่านประธานบรรยายหน่อยสิคะหลังจากที่เราเตรียมเครื่อง ข้าวสี่ชนิดแล้วก็ธัญพืชหกชนิดแล้วเรามาทำอะไรกันต่อ
เอามาผสมผงปรุงรส
ผสมผงปรุงรส
ตัวนี้เป็นรสสาหร่าย
อันนี้คือรสสาหร่ายหน้าตาผงปรุงรสปรุงรสเป็นยังไงคะ
ส่วน
เพื่อนไงความหมาย
ขอดูหน้าตาผงปรุงรสหน่อย
ตัวอื่นมันให้ความมันให้
อ๋อนี่ไงผงโรนิสาหร่ายหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือต้องยี่ห้อนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่
อ๋อเอามาก่อนนะอ่ะละ
<laughs> ไม่จำเป็นเรื่องยี่ห้อครับ
ผสมอันนี้มีข้าวอะไรบ้างคะที่เอามาเป็นต้นแบบ
ก็ข้าวที่เตรียมมาเมื่อเช้านี้
สี่ชนิดเลยใช่ไหมนี่
ต้องเลือกเอาแล้วล่ะ
อ่าสี่ชนิดก็ได้แล้วผสมผงปรุงรสแล้วก็ใส่บรรจุภัณฑ์
ส่วนตัวนี้คือ
ตัวนี้คือ
ผงสไปซี่
สไปซี่อ่ะขอดูหน้าตาผงสไปซี่หน่อยอันนี้คือผงสไปซี่นะ ปริมาณ
ถ้าสไปซี่นี่มันต้องมีมันต้องมีผงด้วยไหม
ใช่ ไม่ต้องเอาออก
สไปซี่ไม่ต้องร่อนเนาะ
ปริมาณล่ะคะปริมาณของผงที่ที่ใส่อัตราส่วน
ห้าสิบกรัม
ระหว่างข้าวห้าสิบกรัมต่อข้าวเท่าไหร่
ต่อข้าวรวมสามร้อยห้าสิบกรัม
ต่อข้าวรวมสามร้อยห้าสิบกรัมผงปรุงรสแต่ละ
แต่ละชนิด
แต่ละรสห้าสิบกรัมต่อข้าวสามร้อยห้าสิบกรัมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นผงสไปซี่
น้อยๆอันนี้นะอย่าไปมามาดมันเยอะ
แล้วไงต่อคะ
ไม่ได้แล้วไงได้
อันนั้นคือ
มันกินยังมาแล้วอยู่ตอนนี้
ผสมธัญพืชรวม
อันนี้คือธัญพืชรวมไม่ได้ใส่ผงปรุงรสใดๆเลย
แต่ว่าต้องมีฟันใช่ไหม
อ่ามันต้องย่ำมันต้องเคี้ยว
อ่ามีนมผง
มีนมผงทำไมต้องใส่นมผง
มันเป็นสินค้า prototype
เพิ่มแคลเซียม
ตอนนี้เราควบคุมปริมาณการไหม้ของข้าวไม่ได้
อืม
เพื่อลดเพื่อเพื่อลดกลิ่นไหม้ของข้าวลง
อืม
เราเลยเอากลิ่นนมผงมากลบ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเวลากินยังรู้สึก เออยังรู้สึกถึงความมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นไหม้อยู่กลิ่นไหม้กลิ่นไหม้ของข้าวอยู่
กลิ่นเหม็นไหม้ คือการพัฒนาขั้นต่อไปก็คือทำยังไงการคั่วข้าวทองของเราจะไม่ไหม้
อืม
เราต้องหากรรมวิธีการผลิตที่มันไม่ไหม้ให้ได้ก่อน
ไม่ไหม้ใช่ไหมคะไม่ใช่ให้ไหม้ยิ่งขึ้นนะไม่ไหม้นะคะ
เพื่อลดลดการไหม้ของข้าวลง
ลดนะคะ ลดการไหม้นะคะ
ครับ
แต่มันยังพองเหมื่อนเดิมไหม
นี
แต่มันก็ยังพอเหมือนเดิม
พี่ติ๊กก็กำลัง
มันมีเครื่องของญี่ปุ่นที่เป็นเครื่องเอ่อเขาเรียกว่าเครื่องคั่วแบบแรงอัด
บรรจุภัณฑ์นะคะใช้แบบแมนนวลก่อน
แต่เวลาเปิดคั่วเสร็จเปิดออกปุ๊บเหมือนกับยิงระเบิดบ้อง ไม่คนเมืองไทยก็มีขายครับคนไทยก็ทำขายอยู่คั่วได้ครั้งละห้ากิโลข้าวสาร
อันนี้เวลาปิดฝาถุงมันก็
ถ้าห้ากิโลข้าวสารเนี่ยครับ